นี่คือ ห้า วิธีทำทุกเป้าหมายให้เป็นจริงครับ ข้อที่หนึ่งครับคือคุณต้องตั้งเป้าให้ใหญ่ครับ ตั้งเป้าใหญ่เนี่ยมีแรง drive มากกว่า หลายคนนะฮะเขาสอนมีผิดสอนบอกว่า ถ้าเกิดเดือนหนึ่งเนี่ยคุณมีรายได้ สามหมื่น ตั้งเป้า สามหมื่นห้าพัน ก็พอ ถ้าเกิดคุณมีรายได้เออห้าหมื่น ตั้งเป้า ห้าหมื่นห้าพัน ก็พอครับคือเกิดมาทั้งทีไม่กะเอาดีกับชีวิตเลยเหรอครับ คุณต้องเกิดมาทั้งทีตั้งเป้าให้ใหญ่ เกิดมาทั้งทีต้องเอาดีให้ได้ครับ การตั้งเป้าใหญ่มันได้ได้มากกว่า วันนี้จะต้องออกไปเพื่อจะไปเป็น top sales เอออย่างเงี้ยมันเออมันรู้สึกฉันจะต้องสามารถทำยอดขายได้มากสุดในวงการอ่าอันนี้มันคือตั้งเป้าใหญ่ ไม่ใช่เออฉันก็จะเออทำแค่พออยู่ได้ก็เพียงพอแล้ว นี่เป้าเล็ก เป้าเล็กมันก็จะไม่มีแรง drive ครับ ข้อที่หนึ่งฮะ ข้อที่สองก็คือให้คุณเปลี่ยนสิ่งที่คุณเสพ คุณเสพอะไรบ้าง คือพอตั้งเป้าใหญ่ปั๊บ อย่างแรกที่มันจะมีเสียงเข้ามาในหัวเลยคือ มันจะเป็นไปได้เหรอ มันจะเป็นไปได้ไหม คุณต้องเปลี่ยนสิ่งที่คุณเสพ คุณต้องไปเสพสิ่งที่มันเป็น positive สิ่งที่มันสร้างความเป็นไปได้ครับ สมมติคุณบอกคุณจะตั้งเป้าใหญ่แล้วคุณไปเสพโอ้ตอนนี้เศรษฐกิจมันก็ไม่ดี ตอนนี้ปัญหามันก็มากไม่ได้ครับ คุณลองไปดูสิครับว่าเป้าที่คุณต้องการเนี่ย มันมีคนทำได้ไหม แล้วเขาทำได้เขาทำได้ยังไง เปลี่ยนวิธีการเปลี่ยนเปลี่ยนสิ่งที่คุณเสพเข้าหัว อย่าไปเสพเรื่องลบ เสพเรื่องที่เป็น positive ลอง search ดูดิครับว่า condition อย่างผมเนี่ย สมมุติว่าเราบอกว่าเราเรียนไม่จบ แต่เราอยากได้เดือนละล้าน มันมีใครไหม Google ดูซิว่าที่เรียนไม่จบแล้วมันได้เดือนละล้านอ่ะ เออมันมี มันมีปุ๊บมันก็จะ support ความเชื่อเราถูกไหมว่าเฮ้ยเรียนไม่จบแต่ก็สามารถได้เดือนละล้าน เรียนไม่จบสามารถมีเงินร้อยล้านได้ไหมเรียนไม่จบสามารถมีเงินร้อยเฮ้ยมีคนทำได้ เรียนไม่จบสามารถมีเงินร้อยล้านได้ บ้านเราจนน่ะ ถ้าเกิดเราจนเราสามารถประสบความสำเร็จได้ไหม คุณก็ไป search มีคนที่เคยอยู่ใน condition หรือว่าเงื่อนไขเดียวกับเรา และสามารถประสบความสำเร็จได้ไหมนี่คือการเปลี่ยนสิ่งที่เสพ อย่าเสพเรื่องลบ เสพเรื่องบวกและเสพความเป็นไปได้ครับ ข้อที่สามคือ list ความเป็นไปได้ทั้งหมด คุณบอกว่าคุณอยากจะได้ตั้งเป้าให้มีรายได้ขนาดนี้ แล้ววิธีการที่คุณไปณปัจจุบันมันเป็นไปได้ไหม วิธีการไปณปัจจุบัน สมมุติว่าคุณดูแล้ว top ที่สุดในวงการของคุณ มันยังไม่ถึงเป้านั้นเลยครับ ก็แปลว่าเขาที่คุณกำลังจะปีนน่ะมันเข็นครกขึ้นภูเขาผิดลูก คุณก็ต้องไปหาเขาลูกใหม่ที่มันมีโอกาสที่เมื่อคุณออกแรงเข็นครกอืดไปแล้วปุ๊บเนี่ย มันไปถึงเป้าที่คุณต้องการครับ ข้อที่สี่ฮะคือเปลี่ยนคำถาม การเปลี่ยนคำถามเนี่ยมันคือการเปลี่ยนกำลังใจการเปลี่ยนวิธีการคิดทั้งหมดครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนบอกว่าคุณสามารถที่จะทำยอดขายสิบเท่าในปีหน้าได้ไหมคุณตอบไม่ได้ หยุดแล้วนะ ทุกอย่างเงียบ แต่ถ้าคุณถามว่า จะมียอดขายสิบเท่าปีหน้าได้ไหมคุณบอกว่าได้ แต่ว่าจะได้ยังไงขอคิดดูก่อน นี่คือวิธีการแล้วครับ สมองมันทำให้เห็นปะแทนที่คุณจะบอกว่าไม่ได้คือการปฏิเสธ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คุณบอกว่าเฮ้ยได้ เดี๋ยวสมองหาคิด เอ๊ะ วิธีการนี้อาจจะไม่ได้ ธุรกิจนี้มันไปแล้วตันมาเจอโควิด เฮ้ย ลองดูธุรกิจใหม่ดูเว้ย อันนี้มันน่าที่จะไปรอดนะ มันน่าที่จะไปได้ นี่คือการเปลี่ยนคำถาม หรือมีสถานการณ์หนึ่งเข้ามาแทนที่คุณจะบอกว่าทำไมฉันซวยเหลือเกิน เรื่องนี้ต้องมาเกิดกับกูด้วย ถ้าคุณคิดแบบนี้ปุ๊บเนี่ย คุณลองก็ได้นะครับ ถ้าเกิดคุณคิดถามอย่างนี้กับทุกเรื่อง ทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดกับฉันด้วย ทำไมมันต้องซวยจังอย่างนี้ คิดอย่างนี้เรื่อยๆปุ๊บเนี่ย จิตใจจะเริ่มห่อเหี่ยว ห่อเหี่ยว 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 แต่ถ้าคุณเปลี่ยนวิธีการใหม่ คุณคิดว่า เฮ้ย ฉันจะหาประโยชน์อะไรกับเหตุการณ์นี้ มีเหตุการณ์นี้จะหาประโยชน์อะไร ฉันได้บทเรียนอะไรกับเรื่องนี้บ้าง มันจะทำให้ชีวิตฉันแข็งแกร่งขึ้นได้ยังไงเช่นสมมุติว่าคุณไปปุ๊บเนี่ยนะครับคุณอาจจะเจอโดนคนโกง ถ้าคุณโอ้ทำไมเรื่องโกงต้องเกิดกับฉันด้วยคุณเปลี่ยนคำถามใหม่ว่าฉันจะหาประโยชน์อะไรกับเรื่องนี้ได้บ้างอ๋อฉันรู้ว่าคราวหน้าฉันต้องรอบคอบเพิ่มมากขึ้นนะถ้าฉันไม่รอบคอบแบบนี้ฉันเสร็จแน่นอน เห็นไหมฮะดังนั้นเมื่อคุณเปลี่ยนคำถามคุณเปลี่ยนภาษาที่คุยกับตัวเองเนี่ยมันจะสามารถทำให้คุณก้าวหน้าไปได้และข้อห้าสุดท้ายคือให้คุณจัดลำดับความสำคัญของชีวิตสำคัญมากเลยนะครับคือสุดท้ายพอคุณมีเป้าแต่ถ้าคุณไม่มีเวลาที่จะไปโฟกัส ในสิ่งที่มันต้องทำจริงๆเนี่ยคุณไม่มีทางทำเป้าได้สำเร็จได้สิ่งที่คุณทำเนี่ยคุณจะต้องจัดลำดับความสำคัญของเวลาครับ ว่าเฮ้ย เอ่อสิ่งนี้จำเป็นต้องทำสิ่งไหนที่มันไม่จำเป็นต้องทำก็ตัดทิ้งครับวิธีการผมจะแนะนำลูกศิษย์ทุกคนเลยคือว่าให้คุณ list ตั้งแต่เช้าวันจันทร์จนกระทั่งถึงกลางคืนวันอาทิตย์ว่าคุณทำอะไรมาบ้าง list มาเลยครับปุ๊บปุ๊บคุณคุยกับใครคุณอ่านอะไรคุณแชทอะไรคุณดูโซเชียลมีเดียใช้เวลาเท่าไหร่ list มาให้หมด list มาหมดเสร็จปุ๊บคุณต้องคิดแล้วครับว่าเฮ้ยพวกนี้เนี่ย ที่คุณทำมาทั้งหมดเนี่ยอะไรที่พอตัดทิ้งได้บ้างผมไม่ได้บอกนะครับว่าให้ตัดสิ่งที่มันไม่สำคัญเพราะคุณจะบอกว่าทุกสิ่งสำคัญแต่ให้คุณตัดสิ่งที่สำคัญน้อยที่สุดอะไรที่ตัดแล้วยังไม่ตาย อะไรที่ตัดแล้วมันยังไม่กระทบกับสิ่งอื่นอะไรที่ไม่มีก็ได้อะนะครับคุณตัดทิ้งไปก่อนแล้วคุณเอาเวลาที่มันเหลือแต่ละสล็อตแต่ละสล็อตแต่ละสล็อตเนี่ยเอามาโฟกัสกับสิ่งที่มันจำเป็นนะ เช่นละครไม่ดูก็ไม่ตายนี่หว่าหนังไม่ดูก็ไม่ตายไม่เที่ยวนะครับไม่เที่ยวตอนนี้มันก็ยังไม่ตายนี่หว่า เนี่ยตัดสิ่งพวกนี้ออกไปแล้วคุณเอาเวลาทั้งหมดมาโฟกัสกับอะไรโฟกัสกับการหาความรู้ให้เป้าหมายคุณเป็นจริงโฟกัสกับการฝึกตัวเองให้ขายเก่งขึ้นให้เป้าหมายคุณเป็นจริงโฟกัสกับสิ่งที่มีการพัฒนาตัวเองครับถ้าคุณอยากจะเพิ่มยอดขายนะคุณจำไว้นะครับว่าเงินในกระเป๋าของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นนักธุรกิจหรือมนุษย์เงินเดือนนะ มันขึ้นอยู่กับระดับความสามารถของคุณ คุณไม่มีทางอัปเกรด เงินไปเกินการอัปเดตความสามารถครับคุณอยากให้เงินเพิ่ม อัปเกรดความสามารถเพิ่มครับ ขนาดของธุรกิจเป็นไปตามขนาดสมองของเจ้าของครับดังนั้นคุณจะต้องพัฒนาทักษะพัฒนาความรู้ความสามารถพัฒนาสมองของคุณเพื่อให้อัพขึ้นไปเพื่อให้รายได้วิ่งตามขึ้นไปเรื่อยๆครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ครับ คุณสามารถติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวันเวลา เจ็ดโมงครึ่งจะมีคลิปความรู้แบบนี้ฮะส่งตรงถึงคุณทุกวันถ้าคุณไม่อยากพลาดคุณสามารถติดตามได้ที่ แอสไซ Bank Supakit ครับทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ